วันนี้จะพาทุกคนไปเดินที่ อีเกียไต้หวันกันทุกคน คือจะให้ทุกคนมาดูกันว่าอีเกียไต้หวันกับอีเกียไทยนั้นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าคือจะบอกคนที่จะมาเรียนไต้หวันใช่ปะสิ่งที่ต้องเข้าเลยคืออีเกียไม่ก็ เป๋าย่าเนาะคือโปย่าเดี๋ยวจะพาไปเดินที่หนึ่งแต่ว่าที่แนะนำคือต้องอีเกียเพราะว่าอะ อย่างถ้ามาเรียนมหาลัยใช่ปะแล้วอยู่หอในมหาลัยอะ ไม่มีทางที่มหาลัยหรืออาจจะมีแต่น้อยมาก ไม่มีทางที่มหาลัยเขาจะแบบว่า จัดหาเตียงคือจัดหาเตียงอะจัดหาแต่ว่ามันไม่มีทางที่จะมีฟูกแน่ๆ <laughs> หรือไม่ก็ไม่มีทางที่จะมีหมอนหรือว่าผ้าห่มอะไรให้เรา เราต้องซื้อเองหมดเลยเนาะหรือใครที่แบบว่ามาเรียนภาษาก็ตามแต่ว่าอยู่หอนอกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีเตียงแต่ก็ต้องซื้อหมอนเองแล้วก็หรือไม่ก็ซื้อผ้าห่มเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เดี๋ยว ไปดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะถ่าย vlog มาให้เนาะ 任志怡，你为什么很常来宜家？
来吃他们的炸鸡跟瑞典的食物，
你们就
很好吃哦，一定要来吃。
อย่างวันเนี้ยเรามาอีเกียเพราะว่าเราจะมาหาที่นอนกันนะครับ เราจะมาหาแบบพวกนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายเข้าไปนอนบ้านไอ้อย่างกันทุกคน เพราะว่าจริงๆเราก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าหอในมหาลัยเป็นยังไงและทำไมถึง จ่ายเงินไปแล้วด้วยแต่ว่าเลือกที่จะไม่อยู่เลือกที่จะมาอยู่บ้านในอย่างแทนก็ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันครับ เอางี้นะ สรุปวันนี้มาก็ยังไม่ได้อะไรเพราะว่า แค่มาดูราคาก่อนเดี๋ยวว่าจะไปดูแบบ พวกร้านเฟอร์นิเจอร์อีกหลายที่อะเนาะเพราะว่า มันก็แพงอะมึงอีเกีย แต่ว่าเดี๋ยวก็จะกลับไปแล้วเพราะว่า มันปิดประมาณ สี่ทุ่มครึ่งอะมึงนี่สี่ทุ่มแหละ <laughs> เอาดีๆแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเอาของที่บ้านในอย่างอีกเนาะ ถึงจะกลับไปบ้านมันได้ ก็ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละก็ไม่มีอะไรมากก็ให้ดูว่าอีเกีย เป็นยังไงเนาะของไต้หวัน โอเคงั้นก็ บ๊ายบายครับ